อุ๊ยมีข่าวดีมาบอก เห็นทาง Newsen มีการรายงานข่าวบอกว่าน้องลิซ่าค่ะจะไปปรากฏตัวที่เมืองนีซประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 22 ตามเวลาท้องถิ่นของที่นั่นนะคะ ว้าวไปเลยค่ะ หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปงานceline อะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าceline เขาชอบปิดข่าวใช่ไหมยังไงก็มารอติดตามดูกันนะคะ ถ้าน้องลิซ่าไม่กลับเกาหลีไม่กลับไทย ก็มีโอกาสค่ะที่เธอนั้นจะไปปรากฏตัวที่นีซมากๆเลยค่ะ ส่วนทางด้านโรเซ่กับพี่จิซูนะคะ เมื่อช่วงเช้าก็ถึงที่เกาหลีกันทั้งคู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการยืนยันด้วยนะคะว่าเจนนี่ค่ะจะมีไปปรากฏตัวเข้าร่วมงานของเทศกาลหนังเมืองคานในวันที่ 22 พฤษภาคมด้วยเช่นเดียวกัน ก็ตามเวลาท้องถิ่นของที่นั่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ระบุนะว่าเธอจะเข้างานในช่วงไหน แต่ยังไงก็ตามค่ะ เธอจะได้ไปเดินพรมแดงอย่างแน่นอน และเห็นว่าจะมีการให้สัมภาษณ์ในรอบปฐมทัศน์ของซีรีส์ The Idol ด้วยนะคะ ก็รอกรี๊ดรอหวีดกันได้เลยอ้อเกือบลืมไปค่ะ และในวันที่ 26 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เจนนี่ค่ะจะพาคุมะนะคะ น้องหมาที่เธอเลี้ยงค่ะ ไปออกรายการวาไรตี้ทางช่อง YouTube นี้อีกด้วย ก็เป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็มีครูฝึกสุนัขนะคะ ที่ถ่ายทำเอาไว้เรียบร้อยก่อนล่วงหน้าแล้ว รอเวลาที่จะออกอากาศนะคะ ในวันที่ 26 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เวลาไทยก็ประมาณ 1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะดูก็ไปกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ได้เลย แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารของสาวๆแบ็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า